ในสังคมปัจจุบัน การทำศัลยกรรมไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ การปรับแต่งเล็กๆน้อยๆ เช่นการสักคิ้ว ทำตาสองชั้น เสริมจมูกเล็กๆน้อยๆ ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนยอมรับได้ อีกทั้งทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสวยงามมากขึ้นด้วยทางเลือกนี้ การทำศัลยกรรมยังเป็นโอกาสสำหรับคนที่อาจจะไม่โดดเด่นทางรูปร่างหน้าตา ให้ได้มีโอกาสสวยขึ้น อย่างไรก็ตาม ทุกสิ่งต้องมีขีดจำกัด การทำศัลยกรรมอย่างพอเหมาะ พอควร สามารถทำให้ดูดีขึ้นได้ แต่การทำศัลยกรรมมากเกินไป อาจทำให้ดูน่ากลัวได้ ในญี่ปุ่นมีดาราชื่อดังคนหนึ่ง ที่หลงใหลในการทำศัลยกรรมมาก และเขาใช้ใบหน้าที่เหมือนตุ๊กตาเซรามิกในการเข้าสู่วงการบันเทิงญี่ปุ่น ที่สำคัญเขายังไม่ยอมรับว่าเขาเคยทำศัลยกรรมอีกด้วย สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของนักเสริมความงามตัวพ่อของญี่ปุ่น โดยเจ้าของเรื่องราวนี้ชื่อว่าคุวาตะมาซาชิ แต่เขาชอบให้คนเรียกว่าแมท ก่อนที่จะเล่าเรื่องของเขา ทุกคนสามารถดูใบหน้าที่สวยงามของเขาจากภาพได้ก่อนค่ะ ดวงตาที่กลมโตกว่าคนทั่วไป จมูกที่เล็กจนหายใจลำบาก และปากที่ดูใหญ่เพราะใบหน้าของเขาเล็กเกินไป คิ้วที่เด่นชัดของแมท การผ่าตัดเปิดหัวตา และตาสองชั้นที่ค่อนข้างไม่เป็นไปในทางที่ดีนัก เพิ่มเติมกับผิวที่เนียนละเอียด และไม่มีรูขุมขนเลย เห็นได้อย่างชัดเจนว่า เขาทำศัลยกรรมมามาก เพื่อนๆที่รู้เรื่องศัลยกรรมคงรู้ว่า การทำศัลยกรรมนั้นมีค่าใช้จ่ายสูงไม่ใช่น้อย การที่แม้กล้าทำศัลยกรรมได้ขนาดนี้ บ้านเขาคงมีฐานะดีแน่นอน พ่อของแมทชื่อ คุวาตะมาซุมิ เขามีชื่อเสียงมากในวงการเบสบอลญี่ปุ่น สื่อญี่ปุ่นเรียกเขาว่าเป็นหนึ่งในสามเสาหลักของทีมเบสบอลยูมิอุริไจแอนท์ และเขายังเป็นคู่หูกับคิโยฮาระ คาซุฮิโร่ที่ร่วมกันสร้างยุคทองให้กับทีม PL กาคุเอ็นตั้งแต่ปี 1983 ทำให้พวกเขาเป็นตำนานในโคชิเอง หลังจากนั้นเขาได้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์เบสบอลที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่น โดยในญี่ปุ่นนักกีฬาจะได้รับความเคารพนับถือสูง และมีรายได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาซุมิ ซึ่งมีสถานะเป็นมหาเศรษฐีในญี่ปุ่น ด้วยหลายตำแหน่งที่เขามีอยู่ แม้ว่าเราจะไม่คุ้นเคยกับตำแหน่งเหล่านั้น แต่พูดง่ายๆก็คือ มาซุมิมีอิทธิพลมากในวงการเบสบอลญี่ปุ่น ปัจจุบันซูเปอร์สตาร์ด้านกีฬาคนนี้ได้เกษียณตัวเองนานแล้ว แต่เขายังคงปรากฏตัวในข่าวของสื่อญี่ปุ่นอยู่บ่อยครั้ง และสาเหตุก็คือ ลูกชายของเขาที่หลงใหลในการทำศัลยกรรมนั่นเอง ในตระกูลคุวาตะ แม้ว่าจะไม่มีสายเลือดต่างชาติ แต่แมทกลับมีใบหน้าที่ดูเป็นลูกครึ่ง และมีลักษณะเด่นที่เหมือนกับชาวต่างชาติ เมื่อตอนอยู่กับเพื่อนชาวต่างชาติ จึงดูไม่ออกเลยว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่น ดังนั้นตั้งแต่แรกๆ จึงมีคนจำนวนมากคาดเดาว่าแมทน่าจะเริ่มทำศัลยกรรมตั้งแต่อายุยังน้อย และเมื่อดูจากรูปถ่ายสมัยแรกๆของแมท เขามีลักษณะหน้าตาที่ธรรมดา และเหมือนกับคนเอเชียทั่วไป ไม่มีลักษณะเด่นที่เหมือนชาวต่างชาติเลย หลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าร่วมรายการวาไรตี้โชว์ในญี่ปุ่น แม้ว่าหน้าตาจริงของเขาจะแตกต่างจากในโซเชียลมีเดียอย่างมาก จนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในญี่ปุ่นเรียกเขาว่า นักหลอกลวงด้วยภาพถ่าย แต่ลักษณะใบหน้าของเขาก็ยังไม่ได้ดูเป็นชาวตะวันตกขนาดนั้น รวมถึงในภาพถ่ายที่เขาถ่ายกับพ่อของเขา คุวาตะมาซุมิ ก็ยังดูเป็นพ่อกับลูกกัน ไม่มีความรู้สึกแปลกอะไร อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่ปี 2017 ที่แมทกลายเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับการ์ตูนดิจิมอนในเรื่องดิจิมอนแอดเวนเจอร์ที่พัฒนาอยู่ตลอดเวลา หลังจากนั้นแมทก็หายไปจากหน้าจอทีวี ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน นี่เป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบที่สุดของมาซุมิพ่อของเขา แต่ช่วงเวลาสงบนี้อยู่ได้ไม่นานนัก แมทกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับใบหน้าที่งดงามเหมือนตุ๊กตาเซรามิก ครั้งนี้แมทอายุเพียง 26 ปี และเขาได้เผยภาพถ่ายของตัวเองตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปัจจุบันในรายการวาไรตี้ แม้ว่าคนทั่วไปจะเห็นได้ชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนี้ ย่อมมาจากการทำศัลยกรรมแน่นอน แต่แมทยืนกรานปฏิเสธว่าเขาไม่เคยทำศัลยกรรมใดๆ เขาอธิบายว่าที่ใบหน้าของเขามีความเปลี่ยนแปลงไปมากนั้น เป็นเพราะการดูแลตัวเองอย่างดี เขาบอกว่าเขาแค่ต่อขนตาและย้อมคิ้วเป็นประจำ และใช้เครื่องมือที่ช่วยบำรุงผิวเพื่อดูแลผิวพรรณ นอกจากนี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้ออกไปข้างนอก เขาก็จะแต่งหน้าทุกวันเพื่อเตรียมรับแขกที่อาจจะมาเยี่ยมบ้านโดยไม่บอกล่วงหน้า การแต่งหน้าแต่ละครั้งใช้เวลานานถึง 2 ชั่วโมง ในรายการเขายังพูดคุยเกี่ยวกับเคล็ดลับในการดูแลตัวเองให้ผู้ชมฟัง และหวังว่าทุกคนจะมีใบหน้างดงามเหมือนกับเขา การโด่งดังจากรายการวาไรตี้ครั้งนี้ทำให้แมทได้รับความสนใจอย่างมาก มีนิตยสารและสื่อหลายแห่งในญี่ปุ่น ติดต่อเขาเพื่อขอถ่ายภาพโฆษณา หลังจากเลือกอย่างพิถีพิถัน แมทได้เลือกถ่ายภาพปกให้กับนิตยสาร GQ ซึ่งภาพจากปกก็เห็นได้ชัดว่าแมทมีใบหน้าที่มาจากการทำศัลยกรรมอันโดดเด่น เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองจนกลายเป็นตุ๊กตาเคนที่คู่กับบาร์บี้ในชีวิตจริง ล่าสุดแมทได้อัปเดตภาพถ่ายของเขาที่ไปตัดผมในโซเชียลมีเดีย ซึ่งผู้ชมเห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ เพราะดูเหมือนว่าช่างตัดผมกำลังฝึกซ้อมกับหุ่นแทนที่จะตัดผมให้คนจริงๆ ถ้าแมทยังคงพัฒนาใบหน้าต่อไป ในอนาคตอาจมีวันที่เขาโพสต์ภาพหุ่น แล้วผู้ชมคิดว่านั่นคือแมทจริงๆก็เป็นได้ หลายคนอาจสงสัยว่าแมทหลงใหลในการทำศัลยกรรมขนาดนี้ แล้วพ่อของเขาที่เป็นนักกีฬาไม่ห้ามเขาบ้างหรือ บอกได้เลยว่ามาซุมิไม่เพียงแต่ไม่ห้าม แต่กลับสนับสนุนลูกชายมากอีกด้วย แมทเป็นลูกชายคนเล็กของมาซุมิ จึงได้รับการเอาใจใส่เป็นพิเศษ อีกทั้งครอบครัวยังมีฐานะร่ำรวยมาก ชีวิตของแมทตั้งแต่เด็กจึงหรูหรามากเป็นพิเศษ ตามที่แมทเล่าในรายการวาไรตี้ โรงเรียนประถมของเขาอยู่ห่างจากบ้านเพียง 5 นาทีโดยรถยนต์ แต่พ่อของเขายังคงขับรถไปส่งเขาที่โรงเรียนทุกวัน ญี่ปุ่นมีระบบขนส่งมวลชนที่ทันสมัยมาก รถไฟชินคันเซ็นเชื่อมต่อทั่วประเทศ และมีสถานีรถไฟใต้ดินมากมาย แต่จนกระทั่งก่อนเข้ามัธยมปลาย แมทก็ยังไม่เคยนั่งรถไฟใต้ดินเลย เพราะไม่มีใครสอนเขา จนกระทั่งเขาอายุ 15 ปี เมื่อเข้ามัธยมปลายแล้ว เขาจึงได้ลองนั่งรถไฟใต้ดินครั้งแรก ด้วยความช่วยเหลือจากคุณครู ถ้าพ่ออย่างมาซุมิมีธุระ และไม่สามารถไปส่งเขาได้ในตอนเช้า แมทจะเลือกนั่งแท็กซี่ไปโรงเรียน ซึ่งในญี่ปุ่น การนั่งแท็กซี่มีค่าบริการที่สูงกว่าในไทยมาก แม้จะเป็นเพียงระยะทาง 5 นาทีโดยรถยนต์ แมทก็ไม่อยากเดิน ดังนั้นค่าแท็กซี่ของเขาแต่ละวันจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 เยน หรือประมาณ 4,720 บาท ในตอนแรก มาซุมิหวังว่าลูกชายจะสืบทอดอาชีพของเขา และกลายเป็นนักเบสบอลที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นแมทจึงมีประสบการณ์การเล่นเบสบอลมา 6 ปี แต่เขาไม่ชอบกีฬานี้เลย จึงแกล้งทำให้จมูกของตัวเองมีเลือดออกเพื่อให้พ่อสงสาร ในฐานะที่เป็นลูกชายคนโปรด มาซุมิจึงรีบให้ลูกชายเปลี่ยนไปเอาดีทางงานด้านอื่น สำหรับแมท เขาสนใจในการเป็นนายแบบ ภาพถ่าย และเขียนเพลง รวมถึงกิจกรรมในวงการบันเทิงต่างๆ บางครั้งเขายังแชร์เทคนิคการแต่งหน้าของตัวเองบนโซเชียลมีเดีย โอกาสที่เขาได้ขึ้นรายการวาไรตี้ก็มาจากการแชร์ลุคการแต่งหน้าของเขาทางออนไลน์ ส่วนพ่อของเขาได้ช่วยผลักดันเขาหรือไม่นั้น ก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถตอบได้ เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรม ตอนแรกมาซุมิเป็นฝ่ายต่อต้านอย่างมาก ทำให้พ่อลูกมักมีปากเสียงกันบ่อยครั้งในบ้าน แต่เมื่อเห็นลูกชายโด่งดังจากการทำศัลยกรรม และชอบความสวยงาม มาซุมิก็ยอมปรับความคิดและสนับสนุนอย่างเปิดเผยในภายหลัง สำหรับค่าใช้จ่ายในการทำศัลยกรรมของแมท เนื่องจากเขาไม่ยอมรับว่าเขาทำศัลยกรรม ตัวเลขจึงไม่สามารถประเมินได้ แต่เราสามารถเปรียบเทียบเขากับผู้ที่หลงใหลในการทำศัลยกรรมคนอื่นๆได้ ยกตัวอย่างเช่น บาร์บี้คนอื่นๆในญี่ปุ่น อย่างเช่นมัสดะเรโอะ โดยยังไม่สนใจส่วนอื่น ลองมาดูใบหน้าที่สวยงามของเธอก่อน ใบหน้าเล็กๆของเธอ ดูเหมือนว่าเครื่องหน้าจะวางแทบไม่พอ โดยเฉพาะดวงตาที่ครองพื้นที่ถึง1 ใน 3ของใบหน้า นอกจากใบหน้าแล้ว รูปร่างของเธอก็ยังไม่เหมือนคนทั่วๆไป ทำให้ดูเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ เพียงแต่เธอยอมรับว่าเธอได้ทำการปรับรูปลักษณ์ให้เป็นแบบนี้ แต่เมื่อ 3 ปีที่แล้ว มัตสึดะยังเป็นสาวสวยธรรมชาติ ใบหน้าของเธอดูเป็นธรรมชาติ และรูปร่างก็ไม่ได้ดูเกินจริงมากขนาดนี้ ถ้าเราดูจากรูปภาพบนโซเชียลมีเดียของเธอ จะเห็นได้ว่ารูปภาพแต่ละรูปในช่วงเวลาที่ต่างกันนั้น ดูเหมือนเป็นคนละคนกันเลย อีกคนหนึ่งที่โด่งดังจากการทำศัลยกรรมมากเกินไป คือวานิลา เธอมีความหลงใหลในการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นตุ๊กตาฝรั่งเศส สาวน้อยจากครอบครัวร่ำรวยคนนี้ได้ทำศัลยกรรมไปมากกว่า 100 ครั้ง โดยใช้เงินไปกว่า 2,000 ล้านเยน หรือประมาณ 47.2 ล้านบาท นี่คือภาพลักษณ์ของเธอก่อนการทำศัลยกรรม แม้ว่าเธอจะไม่สวยโดดเด่น แต่ก็เป็นสาวน้อยที่ดูสะอาดสะอ้าน จนกระทั่งเงิน 2,000 ล้านเยนถูกใช้ไป เธอก็กลายเป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบัน เพื่อนๆรอบตัวของวานิลาก็ล้วนแต่มีตากลมโตและใบหน้าเรียวเล็ก คนเหล่านี้สามารถใช้เงินมหาศาลในการทำศัลยกรรมได้ ซึ่งแสดงว่าพวกเขามาจากครอบครัวที่มีฐานะดี และก่อนหน้านี้สื่อญี่ปุ่นเคยรายงานว่ามีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งชื่ออเลนที่ไม่มีเงินทำศัลยกรรม เขาเลือกที่จะมีคนเลี้ยงหรือผู้อุปถัมภ์ถึง 6 คน เพื่อหารายได้มาทำศัลยกรรม โดยใช้เงินที่ได้จากการสนับสนุนนี้ทำศัลยกรรมไปทั้งหมด 1,000 ล้านเยน หรือประมาณ 23.6 ล้านบาท สื่อญี่ปุ่นเรียกเขาว่าชายลึกลับผู้เสพติดการทำศัลยกรรม รูปร่างหน้าตาเดิมของอเลนจริงๆแล้วก็ดูหล่อเหลา มีเครื่องหน้าที่ชัดเจน แต่หลังจากการทำศัลยกรรมหลายครั้ง เขาก็กลายเป็นชายหนุ่มที่มีดวงตากลมโต ใบหน้าเรียวแหลม และความไม่พอใจในหน้าของตัวเอง เขาจึงต้องทำศัลยกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปัจจุบัน อเลนกลายเป็นตัวแทนของใบหน้าเรียวแหลมในรายการวาไรตี้ของญี่ปุ่น เมื่อพิจารณาดูแล้ว แมทที่ใช้เงินในการทำศัลยกรรมแบบไม่อั้น หากประมาณการดู แม้จะไม่ถึง 1,000 ล้านเยน ก็น่าจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 800 ล้านเยน การทำศัลยกรรมอย่างพอเหมาะพอควรนั้นไม่มีปัญหาอะไร หากมีการเตรียมตัวอย่างดี และเลือกสถานพยาบาลที่เชื่อถือได้ การเปลี่ยนแปลงให้ตรงกับความสวยงามที่ตนเองต้องการก็เป็นเรื่องที่ดี แต่สำหรับแมทที่เสพติดการทำศัลยกรรม และหลอกตัวเองว่าไม่ได้ทำศัลยกรรมนั้น ไม่เพียงแต่มีปัญหาเรื่องความสวยงาม แต่ยังมีปัญหาทางจิตที่น่าเป็นห่วง เพราะการโกหกที่ร้ายแรงที่สุด คือการหลอกตัวเองจนเชื่อว่ามันเป็นความจริง เนื่องจากการเติบโตของอุตสาหกรรมแอนิเมชันทำให้ผู้คนชื่นชอบวัฒนธรรมสองมิติ หรือ ACGN มีมากขึ้น ไม่เพียงเพราะเสน่ห์ของผลงานแอนิเมชันเอง แต่ยังเพราะภาพลักษณ์ของตัวละครหญิงในนั้น ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อย สาวโลลิ หรือสาวใหญ่ พวกเธอต่างก็มีดวงตาที่สวยงาม บางครั้งยังออดอ้อนคนดูผ่านหน้าจอ ทำให้หลายคนตกหลุมรัก ไม่เพียงแต่แฟนพันธุ์แท้ที่ชื่นชอบวัฒนธรรมสองมิติ แม้แต่คนที่ไม่รู้จักวัฒนธรรมนี้ ก็ยังรู้สึกชื่นชอบเมื่อเห็นตัวละครเหล่านี้ อย่างไรก็ตาม การชื่นชอบก็มีขีดจำกัด การจะชื่นชอบถึงขนาดไหน ยังเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันต่อไป เพราะสำหรับคนทั่วไป วัฒนธรรมสองมิติไม่ได้เท่ากับความเป็นจริง หากนำวัฒนธรรมสองมิติเข้ามาในชีวิตประจำวันมากเกินไป ก็อาจดูเหมือนคลั่งไคล้จนเกินไปได้ แต่ก็มีแอปพลิเคชันกล้องถ่ายรูปหลายตัวที่เริ่มทำการทดลอง เช่นการใช้แม่แบบภาพถ่าย และแผงแต่งหน้าที่สามารถแต่งภาพให้คนดูเหมือนตัวละครในมังงะได้ มีผู้หญิงชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง ที่ชื่นชอบวัฒนธรรมสองมิติเป็นอย่างมาก การแต่งหน้าและการใช้แอปพลิเคชันแต่งภาพ ไม่สามารถตอบสนองความหลงใหลในวัฒนธรรมสองมิติของเธอได้อีกต่อไป เธอถึงขั้นทำเรื่องที่หลายคนไม่เข้าใจ ทำให้ผู้คนตกใจว่าเธอทำอะไร และทำไมการกระทำของเธอถึงได้รับความเห็นทั้งทางบวกและทางลบ ผู้หญิงคนนี้ชื่อนาซามิ เธอเป็นผู้หญิงชาวญี่ปุ่นที่หลงรักตัวละครหญิงในวัฒนธรรมสองมิติมาตั้งแต่เด็ก เธอใฝ่ฝันอยากมีดวงตากลมโต และสวยเหมือนกับตัวละครในวัฒนธรรมสองมิติ เพื่อที่จะทำให้ผู้ชายที่ชื่นชอบวัฒนธรรมสองมิติหลงไหล และกลายเป็นเทพธิดาของพวกเขาเหล่านั้น ความคิดนี้ไม่ใช่เรื่องที่แปลกนัก ทุกคนอาจเคยฝันถึงการได้รับการชื่นชมจากผู้อื่น สำหรับผู้หญิงทั่วไป การแต่งหน้าและการใช้แอปพลิเคชันแต่งภาพ อาจเป็นวิธีที่พวกเธอเลือกใช้ เพื่อทำให้ตัวเองดูสวยเหมือนตัวละครสองมิติ แต่สำหรับนาซามิ วิธีการของเธอแตกต่างจากผู้หญิงทั่วไป เธอเลือกที่จะทำศัลยกรรมเพื่อให้ได้รูปลักษณ์ที่เธอต้องการ เพื่อให้ตัวเองเข้าใกล้ตัวละครในโลกสองมิติมากขึ้น นาซามิใช้เงินไปทั้งหมดกว่า 6 ล้านเยน หรือประมาณ 1.41 ล้านบาทในการทำศัลยกรรม เพียงเพื่อที่จะกลายเป็นสาวสวยในโลกสองมิติที่แท้จริง เธออยากมีดวงตากลมโตและสวยเหมือนกับตัวละครในโลกสองมิติ ตามที่นาซามิบอก ตัวละครหญิงในโลกสองมิติที่มีใบหน้าเล็ก ดวงตากลมโต ปากเล็ก และจมูกโด่ง ทำให้เธอตกหลุมรักหัวปักหัวปั๊ม ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจใช้เงิน 6 ล้านเยน เพื่อทำศัลยกรรมกว่า 200 ครั้ง และสุดท้ายเธอก็ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้มีรูปลักษณ์เหมือนกับตัวละครในภาพวาด ดีหรือไม่ดีนั้นเราจะไม่ตัดสินตอนนี้ เพราะการทำศัลยกรรมใช้เงินจำนวนมาก และต้องทนกับความเจ็บปวดมากมาย ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีทั้งกำลังทรัพย์และความอดทนเช่นนี้ แต่ถ้านี่คือสิ่งที่เธอปรารถนาทั้งกลางวันและกลางคืน และเธอสามารถทำให้ใบหน้าของเธอแตกต่างจากโลกสามมิติได้จริงๆ ก็ถือว่าเธอประสบความสำเร็จ จากภาพถ่าย เธอมีดวงตากลมโต และใบหน้าเล็กเหมือนกับตัวละครในโลกสองมิติ บางคนวิจารณ์ว่าดวงตาของเธอกินพื้นที่ถึง 30% ของใบหน้า และจมูกของเธอดูเหมือนจะทำให้หายใจลำบาก ส่วนล่างของใบหน้าดูเหมือนถูกตัดออกครึ่งหนึ่ง คนบางคนมองว่าใบหน้าของเธอดูแปลก แต่ตราบใดที่เธอมีความสุขและชอบรูปลักษณ์นี้ก็เพียงพอแล้ว มองไปนานๆก็ยังรู้สึกว่าน่ารักและสวยอยู่เหมือนกัน ในขณะเดียวกัน เนื่องจากนาซามิทำศัลยกรรมจนได้ใบหน้าเช่นนี้ เธอจึงได้รับเชิญให้ร่วมงานหลายอย่าง เช่นงานนิทรรศการอนิเมะต่างๆ นิตยสาร และภาพยนตร์ต่างๆ ก็ส่งคำเชิญให้เธอเป็นแขกรับเชิญ นาซามิยังบอกด้วยว่า หลังจากที่เก็บเงินได้มากพอ เธอจะไปทำศัลยกรรมเพิ่มเติมต่อไป จนกว่าจะกลายเป็นตัวละครในโลกสองมิติอย่างแท้จริง เธอภูมิใจกับสิ่งที่ทำ และรู้สึกว่าการทำศัลยกรรมทำให้ความปรารถนาของตัวเธอเป็นจริง เธอเป็นคนแรกที่นำตัวละครในโลกสองมิติมาสู่โลกความเป็นจริง และนี่คือชีวิตที่เธอต้องการ ครอบครัวของนาซามิก็เปลี่ยนจากความไม่เข้าใจในตอนแรก มาเป็นการสนับสนุนในสิ่งที่เธอเลือก แม้ว่าหลายคนจะคิดว่าหลังจากนาซามิทำศัลยกรรมแล้วดูแปลกไป แต่ก็ยังมีโอตาคุญี่ปุ่นจำนวนมาก ที่คิดว่านาซามิคือเทพธิดาสองมิติ และชมว่าเธอน่ารักมาก นาซามิเองก็มั่นใจมาก เธอบอกว่าผู้ชายชอบผู้หญิงแบบเธอ และแม้แต่ผู้หญิงรอบตัวก็ยังอิจฉาเธอ เธอเรียกตัวเองว่าเป็นเทพธิดาของโอตาคุ และไม่ใช่การยกย่องตัวเองเท่านั้น ภาพลักษณ์ของเธอทำให้มีผู้ติดตามจำนวนมากที่เทิดทูนเธอ พวกเขามองว่าเธอเป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ในชีวิตจริง และเป็นไอดอลสองมิติอย่างแท้จริง เมื่อเธอเข้าร่วมงานต่างๆ ก็มีแฟนๆจำนวนมากที่แย่งกันถ่ายรูปกับเธอ ทำให้ชื่อเสียงของนาซามิพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว แม้แต่เดินบนถนนก็ยังมีคนเรียกเธอ และมีคนหันมองตามเธอ 100%เลย เรื่องราวของวันนี้ก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ ไม่รู้ว่านาซามิในสายตาของคุณเป็นอย่างไร หากมีตัวละครสองมิติแบบนี้อยู่ใกล้ๆ จะเป็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ